กระจงกงกงอะกระจงกงกงอะอยากเดินตรงตรงก็เดินไม่ตรง
โครงการปลูกพลังบวกเพื่อสร้างจิตสำนึกภูมิคุ้มกันปัจจัยเสี่ยงเหล้าบุหรี่สู่สุขภาวะที่ดีของเด็กปฐมวัย ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เกิดจากตระหนักถึงความสำคัญในการพัฒนาและสร้างภูมิคุ้มกันเพื่อเป็นเกราะที่ดีตั้งแต่เด็กปฐมวัย เนื่องจากสภาพปัญหาที่เกิดขึ้นใกล้ตัวเด็ก มีแนวโน้มที่จะทวีความรุนแรงเป็นอันตรายต่อเด็กมากขึ้น สำนักงานเครือข่ายองค์กรงดเหล้า สคล ภายใต้การสนับสนุนของสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ สสส จึงได้จัดทำโครงการปลูกพลังบวกขึ้นตั้งและระดับจังหวัดคณะบวกในส่วนของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีจังหวัดที่เข้าร่วมจำนวน สิบสอง จังหวัด ได้แก่ศรีสะเกษ ขอนแก่น เลย บุรีรัมย์ สุรินทร์ มหาสารคาม หนองบัวลำภู ยโสธร สกลนคร นครพนม ชัยภูมิ และนครราชสีมา โครงการปลูกพลังบวกมีวัตถุประสงค์ เพื่อให้เด็กปฐมวัยมีทักษะชีวิตและภูมิคุ้มกันปัจจัยเสี่ยง และครูผู้สอนผู้บริหารสถานศึกษา ผู้เกี่ยวข้อง มีความรู้ความเข้าใจในการจัดกิจกรรม และมีความสามารถบริหารจัดโครงการได้อย่างมีประสิทธิภาพ และเพื่อให้เกิดสื่อสร้างสรรค์สร้างความตระหนักรู้จิตสำนึกภูมิคุ้มกันปัจจัยเสี่ยงสำหรับเด็กปฐมวัย และเผยแพร่ประชาสัมพันธ์สู่สาธารณะ และโครงการยังมีชุดกิจกรรมให้ผู้เข้ารับการอบรม ประกอบด้วยคู่มือครู และชุดกิจกรรมบุหรี่เหล้าพร้อมหนังสือนิทาน แบบฝึกหัด เกม การศึกษา เพลง และกิจกรรมสู่ผู้ปกครองสานสัมพันธ์ เพื่อให้ครูปฐมวัยนำไปใช้ขยายผลในการศึกษา นอกเหนือจากนั้น ทางโครงการได้มีการจัดทำ คิว อาร์ Code ชุดสื่อแบบออนไลน์ เพื่อให้ครูได้นำไปใช้ได้สะดวกมากยิ่งขึ้น และบุหรี่ ยี่สิบสี่ แผน ร่วมกับแผนสถานศึกษา พร้อมจัดกิจกรรมสานสัมพันธ์พ่อแม่ลูกผูกพัน บ้าน โรงเรียน
หยิก กระดุกกระดิกดีใจ เจ้านายให้ยืนสองขาพุดเดิ้ลบอกว่า สบาย
บวกของครูปฐมวัย ยิ่งใหญ่และอบอุ่นสำหรับเด็กๆทุกคนเสมอ
ค่ะ ดิฉันนางสาวจริญญาไทยแท้นะคะ รองประธานคณะทำงานโครงการปลูกพลังบวก เพื่อสร้างจิตสำนึกภูมิคุ้มกันปัจจัยเสี่ยงเหล้าบุหรี่สู่สุขภาวะที่ดีสำหรับเด็กปฐมวัยภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีจังหวัดที่เข้าร่วมทั้งหมด สิบสอง จังหวัด และก็อำเภอโนนสัง จังหวัดหนองบัวลำภูเป็นหนึ่งใน สิบสอง จังหวัดนี้นะคะ แล้วก็วันนี้ที่เรามาอบรมเป็นการอบรมของคุณครูปฐมวัยรุ่นที่สองนะคะ ของจังหวัดหนองบัวลำภูที่อำเภอโนนสังเป็นการบูรณาการ ร่วมกันระหว่างทางสคลภาค แล้วก็สคลจังหวัดนะคะหนองบัวลำภูค่ะ โครงการปลูกพลังบวกของเราเราจะ อบรมคุณครูปฐมวัยเพื่อให้คุณครูปฐมวัยนำองค์ความรู้สู่ห้องเรียนแล้วก็ขยายสู่ชุมชนและผู้ปกครองค่ะ เนื่องจากว่าโครงการของเราทำไมถึงต้องเริ่มต้นตั้งแต่ปฐมวัยเราตระหนักถึงความสำคัญเนื่องจากปัจจุบันมีภัยคุกคาม ที่เข้ามาสู่เด็กๆตั้งแต่ประถมวัยเพราะฉะนั้นเด็กๆจึงต้องรู้จากการคิดวิเคราะห์ตัดสินใจและที่สำคัญค่ะเขาต้องรักและเห็นคุณค่าในตัวเองแล้วก็นำองค์ความรู้ที่ตัวเองได้จากการถ่ายทอดของคุณครูสู่ผู้ปกครอง และเด็กจะต้องรู้จักทักษะการปฏิเสธอันนี้สำคัญมากๆค่ะนอกจากทักษะการปฏิเสธแล้วเด็กๆจะต้องรู้สึกว่าการสูบการดื่มไม่ใช่เรื่องปกติเพราะสภาพแวดล้อมรอบตัวเด็กเราไม่สามารถห้ามได้เด็กอาจจะอยู่ในกลุ่มสภาพแวดล้อมที่มีการสูบการดื่มและ สภาพแวดล้อมนี้ค่ะเด็กจะต้องไม่รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องปกติเราจึงต้องมาสร้างและปลูกจิตสำนึกให้ตั้งแต่เด็กปฐมวัยให้เด็กๆรู้จักปฏิเสธและส่งต่อองค์ความรู้นี้ให้กับคนที่เขารักนั่นคือคนในครอบครัวและขยายผลสู่ชุมชน โครงการปลูกพลังบวกของเราจึงได้จัดทำชุดเครื่องมือ แผนบูรณาการให้กับคุณครูได้นำไปปรับใช้สู่ห้องเรียนโดยที่เรามีผู้ทรงคุณวุฒิด้านปฐมวัยเป็นผู้ที่ร่วมในการจัดทำชุดเครื่องมือและแผนชุดนี้นะคะแล้วเรายังมีสื่อนวัตกรรมต่างๆที่ประกอบการเรียนการสอนให้กับคุณครูพร้อมทั้งสื่อที่เป็นนิทานให้กับคุณครูได้นำไปบูรณาการใช้สู่ห้องเรียนรวมถึงเพลง นิทานเพลงซึ่งซึ่งตรงกับนโยบายของรัฐบาลเกี่ยวกับปฐมวัยคือนโยบายสามเร่งสามลดสามเพิ่ม ลดการใช้หน้าจอ แล้วก็ให้ความรัก ด้วยการโอบกอดบอกรักแล้ว ในโครงการปลูกพลังบวกของเราอะค่ะเรายังเสริมสร้างทักษะชีวิตโดยใช้แกนในของสี่องค์ประกอบของทักษะชีวิตคือหนึ่ง ตระหนักรู้รักและเห็นคุณค่าในตนเอง สอง คิดวิเคราะห์ตัดสินใจแก้ไขปัญหาอย่างสร้างสรรค์ สาม การจัดการอารมณ์และความเครียด สุดท้ายคือเรื่องสัมพันธภาพที่ดีกับผู้อื่น โดยที่หัวใจสำคัญที่จะทำให้เด็กๆเกิดสี่ทักษะนี้เราใช้การใช้คำถาม อาร์ ซี เอ คือคำถาม Reflect Connect Apply ให้เด็กๆได้ รู้จักกระบวนการคิดวิเคราะห์โดยที่คุณครูเป็นคนตั้งคำถามเด็กๆเป็นคนตอบสิ่งที่คุณครูจะทำก็คือรอคอยคำตอบจากเด็กๆผ่านกิจกรรมผ่านชุดสื่อต่างๆบูรณาการเข้าไปกับการเรียนรู้ของเด็กๆปฐมวัยและให้ผู้ปกครองเข้ามามีส่วนร่วมโดย นำชุดสื่อนิทานและกิจกรรมต่างๆที่เกิดขึ้นในโครงการปลูกพลังบวกของเราอะค่ะบูรณาการเข้าไปในห้องเรียนและให้ผู้ปกครองเข้ามามีส่วนร่วมขยายสู่กิจกรรมพื้นที่สร้างสรรค์คุณครูสามารถสร้างนวัตกรรมและสื่อต่างๆเชื่อมโยงกับชุมชนและผู้ปกครองเพราะฉะนั้นโครงการของเราไม่ใช่ทำแค่เด็กปฐมวัยแต่เรายังได้เครือข่ายชุมชนผู้ปกครองเข้ามามีส่วนร่วมเพราะฉะนั้นโครงการของเราจะเป็นภาพกว้างไม่ใช่แค่เฉพาะห้องเรียนหรือชุมชนในบริเวณนั้นแต่เรายังขยายสู่ทุกพื้นที่ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเด็กๆค่ะ เราทำหนึ่งสิ่งตอบโจทย์หลายสิ่งวันนี้ประเทศของเราจะพัฒนาไปแบบไหนอย่างไรคุณครูปฐมวัยมีส่วนสำคัญในการร่วมสร้างชาติและทางสสส สคล ภาค สคลจังหวัดก็มีส่วนร่วม ถือว่าเป็นภาคีเครือข่ายที่สำคัญมากๆที่จะช่วยกันขยายและจับมือไว้ไปด้วยกันเพื่อประเทศของเราค่ะขอบคุณทุกภาคส่วนทุกการมีส่วนร่วมใน ทุกพื้นที่เราช่วยกันเพื่อประเทศไทยเด็กๆของเราทุกคนก็จะได้มีภูมิคุ้มกันที่ แข็งแรงเริ่มต้นจากการเซโนเหล้าบุหรี่ค่ะขอบคุณค่ะ
วันนี้เนี่ยเรารู้สึกว่าเราเรามีเพื่อนเรามีพรรคมีพวกในการที่จะนำพา ขับเคลื่อนไปด้วยกันเหมือนกับแนวทางนะครับก็คงจะเป็นตามลำดับในอำเภอต่อๆไปเนาะวันนี้ก็คงจะได้เวลาอันสมควรนะครับทางทีมงาน สำนักงานเขตพื้นที่ก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านทุกคนไว้ณที่นี้นะครับก็คงจะได้เวลาอันสมควรแล้วนะครับก็ขอปิดการ
แต่ว่าความจริงแล้วเขารู้หมดเลยค่ะก็เหมือนที่ ก็เลยเดี๋ยวก็จะเอานำไปปรับใช้ให้ ทุกๆคนขอบคุณทุกท่านมาก